ผม ทั้งยาว ทั้งต่อ ใช่ไหม ต่อก็ไม่ได้ต่อมัดเดียวนะ ต่อต้อง 4-5 มัด ผมตัวเราเนี่ยแหละ แล้วก็เป็นผมยาวด้วย แล้วก็หนาด้วย เวลาสระนะ มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก แต่เราก็ สระผม บางทีก็ เหมือนวันเว้นวันด้วย activity กิจกรรมต่างๆ ทีเนี้ย พอเราสระเสร็จใช่ไหม เราจะเลือกใช้แชมพูที่ ป้องกันหนังศีรษะ แล้วเราก็ต้องบำรุงรักษาเส้นผมเราด้วย สมมติ มาหมาดๆแบบนี้เลยนะคะ เอ้ย หัวยุ่งหมดแล้ว แล้วก็ซับน้ำ ซับเลย <laughs> ซับ ใช้ผ้าขนหนูหนาๆเนี่ยแหละ ซับลงไป ซับลงไปใช่ไหม พอนั้นนะ แบ่ง ผมเลยค่ะ ก้มหัว ลืมไป เราจะใช้โลชั่นเซรั่มบำรุงเส้นผมก่อนนะ ก่อนที่เราจะเป่า ใส่ไปก่อน ป้องกันความร้อนก่อนนะ ฮะ อย่าเพิ่งหวีนะคะ ผมต่อผมยาวผมหนาอย่าเพิ่งหวีนะ เพราะ ในขณะที่เส้นผมเปียกอะ เส้นผมเราจะเปราะบาง แบ่งไป แล้วเราก็ก้มหัวเป่าเลยจ้า ก้มหัวเป่าก่อนนะคะ คือเป่าท้ายทอยให้มันแห้งก่อน ด้วยทฤษฎี และผมต่อก็เหมือนผมที่มัดไว้ใช่ไหม พอท้ายๆแห้งละ อย่าพึ่งนะคะ ถ้าจะใช้หวีให้ใช้แบบซี่ใหญ่ๆ หรือหวีสำหรับผมต่อโดยเฉพาะ สำหรับผมต่อผมยาวผมหนาโดยเฉพาะ เพื่อนๆก็เลือกซื้อเอานะคะ เสร็จแล้ว แล้วก็แบ่งผมก็ได้ แต่ทีนี้เราชอบก้ม เวลาไดร์ไหม มันก็จะนั่น ใช้ได้ทั้งใช้ ที่ไดร์เองนะ เพราะไม่มีเวลาไปร้านทำผม จะไปตอนที่ ให้เขา